สวัสดีครับ ผมกองนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนการลงทะเบียน ฉีดวัคซีน ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับผม วิธีการก็เข้าไปในเว็บนี้นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ ที่ผมแปะไว้นะ ของโรงพยาบาลมหาราชนะครับผม ทีนี้เราก็เลือกตามนี้เลยครับผม เลือกบัตรประชาชน บัตรประชาชนเสร็จปุ๊บใส่ตัวเลขให้ครบ ใส่ครบเสร็จเลือก เลือกเป็นประชาชนทั่วไปนะครับผม สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ ด้านบนนี้นะครับ ครับผม ผมจะใส่ให้ดูก่อน ประชาชนสามหลัก ผมก็จะใส่ให้ดูก่อนนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ผมจะกรอกให้ดูนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะ เพราะว่าของผมลงไปแล้ว แต่ชื่อนี้เป็นของจริง วันเดือนปีเกิดนี่พิมพ์ก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดไม่อยากเลื่อนนะฮะ สิบสองทับสิบสอง อ่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ ยี่สิบสามแล้วกัน ทับ ศูนย์หกทับ สอง ห้าสองสาม นี่ประมาณนี้ อย่าลืมใส่นี่ด้วยนะฮะ ทะเบียนบ้าน ชื่อถนนอะไรใส่ให้เรียบร้อย จังหวัด นครราชสีมา ผมไม่แน่ใจว่า จังหวัดอื่นจะมาฉีด ในจังหวัดโคราชเราได้หรือเปล่านะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อ่า ประมาณนี้ แล้วตอนนี้ที่เราเห็นก็คือวันจองเขาบอกว่าเต็มแล้วทับ สองพัน นี้คืออะไร นี่คือ อ่า วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม เดือนพฤษภานะครับ มันก็จะเต็มแล้วนะฮะ เต็ม เต็ม สองพัน เนี่ยนะครับผม เต็มไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับ ถ้าเลื่อนมาดูด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเลื่อนอันนี้เป็นวันที่หนึ่ง อ่า เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ วันที่หนึ่งตอนนี้ยอดจองเต็ม สองพัน แล้ว ยอดที่ลงได้คือตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปนะครับผม เป็นต้นไปถึงวันที่สามสิบเลย ท่านสะดวกวันไหนท่านก็จิ้มเลยนะฮะ อย่างสมมติ อ่า จะลงวันที่สาม ท่านก็จิ้มวันที่สาม เสร็จปั๊บก็จิ้มข้างนอกอีกทีหนึ่ง วันที่สามเนี่ยท่านสามารถลงทะเบียนได้ นะครับ พอท่านลงทะเบียนได้เสร็จปั๊บ อ่า ผมกรอกอะไรไม่ครบหรือเปล่า เดี๋ยวนะฮะ ใส่ สามสิบ กันยา ลองใส่ให้ครบก่อนนะครับ หมู่ที่ไม่มี โอเค ใส่ อ่า ใส่วันที่สอง หากท่าน ใส่ครบแล้ว แล้วข้อมูลทุกอย่าง ตรง ถูกต้องนะครับผม อย่างเช่นชื่อกับหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ย มันอาจจะผมใส่อาจจะใส่ไม่ถูก เพราะไม่ได้ใช้ของจริงนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องแล้ว ท่านจะสามารถ กดยืนยันได้ แถวๆเนี้ยครับผม แถวๆตัวเลข สองพัน เนี่ย เขาจะมีปุ่มให้กดยืนยันนะครับ ท่านก็จะยืนยันได้นะฮะ เนี่ยครับผม เป็นวันที่สี่ก็ได้ วันที่สี่ยอดจองอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทับสองพัน นะครับผม คือจำนวนจำนวนเต็มต่อวันก็คือ สองพัน นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่าน เข้ามาจองคิวไปฉีดวัคซีนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลงทะเบียนเสร็จแล้ว ท่านสามารถ มาเช็คตัวนี้ได้ว่าของท่าน เรียบร้อยหรือยังนะครับผม นะฮะ ยังไงก็โชคดีนะครับผม สู้ๆนะฮะ การ์ดไม่ตกนะครับ มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ